ถ้าเราจะบอกคุณว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมด คุณจะเชื่อหรือไม่ ช้าก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ เพราะท่ามกลางสังคมในปัจจุบันที่มีข้อมูลมากมายมหาศาล สิ่งที่คุณเห็นอาจจะเป็นข่าวปลอม ในระหว่างที่เรากำลังเดินหน้าพัฒนาประเทศไปพร้อมๆกันในทุกๆด้านนะครับ คุณอาจจะเคยได้รับข่าวปลอมหรือข่าวบิดเบือนเหล่านี้อยู่บ่อยครั้ง เชื่อเลยครับจนถึงตอนนี้หลายข่าว คุณอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นข่าวปลอมหรือข่าวจริงครับ เพราะเทคโนโลยีการสื่อสารในปัจจุบันทำให้การส่งต่อเผยแพร่ข่าวสารทำได้อย่างรวดเร็วเป็นวงกว้าง จนถึงขั้นระบุกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการเผยแพร่ข่าวสารนั้น โดยไม่ต้องสนใจว่าเนื้อหาข่าวสารนั้นจะจริงหรือเท็จ กว่าเราจะทราบข้อเท็จจริงนั้นก็อาจสายเกินไป จนส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ สุขภาพ วิถีชีวิตของผู้คน โดยเฉพาะอาจสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยจึงได้ถูกจัดตั้งขึ้นมา เมื่อพบว่ามีผู้ไม่หวังดีเผยแพร่ข่าวปลอมผ่านสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้ ซึ่งทำให้ประชาชนเข้าใจผิดและสับสน นายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการให้ทุกกระทรวงจัดตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประจำกระทรวง เพื่อช่วยกันตรวจสอบและสกัดกั้นข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของตนเอง และเร่งชี้แจงให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญในการรับมือกับข่าวปลอม คือประชาชนผู้ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ต้องมีสติ มีวิจารณญาณในการเสพข่าวนะครับ ไม่หลงเชื่อแล้วแชร์อะไรง่ายๆ ซึ่งท่านสามารถตรวจสอบข่าวและแจ้งเบาะแสข่าวปลอมได้ตามช่องทางต่างๆ เหล่านี้ครับ